สวัสดีครับ วันนี้ฟุตบอลข้างถนนจะมาเสนอเรื่องราวของผู้ชายที่ก้าวข้ามความตาย อย่างคริสเตียน อีริคเซ่น เส้นทางชีวิตของชายผู้ที่เคยสัมผัสกับความตายมาแล้ว และผู้คนต่างคิดว่าเขาไม่สามารถกลับมาเล่นฟุตบอลในระดับสูงได้อีกอย่างแน่นอน จนมาถึงตอนนี้ระยะเวลาผ่านไปแค่เพียงหนึ่งปีกว่า จากความพยายามที่แม้แต่ใครๆก็ไม่เห็นคุณค่า วันนี้มันทำให้เขากลับมาลงเล่นฟุตบอลในระดับท็อปได้อีกครั้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หากย้อนกลับไปในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกมนัดแรกในกลุ่ม บี ระหว่างเดนมาร์กพบกับฟินแลนด์ เกิดเหตุไม่คาดฝันในสนาม ช่วง ห้า นาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลาครึ่งแรก เมื่อเพลย์เมคเกอร์ทีมชาติเดนมาร์กอย่างคริสเตียน เอริคเซ่น เกิดอาการวูบสลบล้มพับไปคาสนาม ก่อนที่แอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินในเกมนี้จะต้องเรียกทีมแพทย์เข้ามาดูอาการเป็นการด่วน โดยเกมต้องหยุดไปนานเกิน สิบ นาที เพื่อที่จะปฐมพยาบาลแบบเร่งด่วน และต้องมีการปั๊มหัวใจ ซี พี อาร์ ให้คริสเตียน อีริคเซ่นกลับมาอยู่ในอาการทรงตัว ก่อนที่จะต้องนำเปลสนาม พร้อมรถเข็นมานำพาตัวของดาวเตะทีมชาติเดนมาร์กออกจากสนามเป็นการด่วน เป็นเหตุการณ์สุดช็อกสำหรับแฟนบอลทั่วโลก ทุกคนที่ชมเกมในแมตช์นั้นต่างพากันส่งกำลังใจให้ชายผู้นี้ ด้านดอกเตอร์สกอตมารี แพทย์หัวใจของ เอ็น เอช เอส เผยว่า อีริคเซ่นอาจไม่ได้กลับมาเล่นฟุตบอลอีก เขาชี้กฎในอิตาลีว่า อาจแบนนักเตะจากการลงเล่นกับอินเตอร์มิลาน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมในสนามอีก กฎดังกล่าวจึงทำให้อีริคเซ่นลงสนามให้กับอินเตอร์มิลานต่อไปไม่ได้ ทำให้เขาต้องออกจากสโมสรไป แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ และพยายามอย่างหนัก เพื่อทำให้ตัวเองกลับมาลงเล่นในฟุตบอลในระดับเดิมให้ได้ อีริคเซ่นได้ไปขอความช่วยเหลือจากสโมสรโอเดนเซ่ ทีมในวัยเด็กของเขา หลังจากนั้นไม่นานเจ้าตัวก็ได้ไปฝึกซ้อมร่วมกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม และแล้วความพยายามของเขาในการฝึกซ้อมฟุตบอล เพื่อที่จะกลับมาลงเล่นในระดับสูงได้ แม้จะมีเครื่องกระตุ้นหัวใจอยู่ภายในร่างกาย มันก็ไม่ทำร้ายคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ คนที่เห็นความพยายามของเขาคือ โทมัสแฟง กุนซือของเบรนท์ฟอร์ด ทีมน้องใหม่ศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง หลังจากนั้นอีริคเซ่นย้ายมาร่วมทัพผึ้งพิฆาตในช่วงตลาดซื้อขายช่วงหน้าหนาว แม้จะลงเล่นไปเพียง สิบเอ็ด นัด แต่คลาสบอลของเขานั้นทำให้เขามีส่วนร่วมในการทำประตูให้เบรนท์ฟอร์ดถึง ห้า ครั้ง การมาของเขาทำให้สโมสรรอดพ้นจากการหนีตกชั้นได้ในฤดูกาลที่แล้ว เปอร์เซ็นต์การชนะในระหว่างที่มีกับไม่มีอีริคเซ่น มันเทียบกันไม่ได้เลย แถมยังมีสถิติชี้ชัดอีกว่า นับตั้งแต่เกมที่อีริคเซ่นได้เปิดตัวกับเบรนท์ฟอร์ด มีนักเตะเพียงสองคนเท่านั้น ที่สร้างสรรค์โอกาสได้มากกว่าเขา นั่นคือเควินเดอร์บอยของแมนเชสเตอร์ซิตี้ และมาร์ตินโอเดการ์ดของอาร์เซนอล อีริคเซ่นใช้เวลาเพียง สิบเอ็ด นัดเพื่อพิสูจน์ตัวเอง และนี่ถือเป็นการประกาศว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับการลงเล่นให้กับทุกทีมในโลกนี้ เส้นทางชีวิตของชายผู้ที่เคยสัมผัสกับความตายมาแล้ว และผู้คนต่างคิดว่าเขาไม่สามารถกลับมาเล่นฟุตบอลในระดับสูงได้อีกอย่างแน่นอน จนมาถึงตอนนี้ระยะเวลาผ่านไปแค่เพียงหนึ่งปีกว่า จากความพยายามที่ไม่เคยย่อท้อกับโชคชะตา วันนี้มันทำให้เขากลับมาลงเล่นฟุตบอลที่เขารักได้อีกครั้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คำว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น คงไม่ใช่คำที่เกินจริง และเกินไปสำหรับผู้ชายคนนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นกันอย่างไรกับความรักในฟุตบอลและความพยายามของเขา ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ ฟุตบอลข้างถนนก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ